สวัสดีครับ ผมเล่าเก่าๆครับอ่ามาตอนนี้ผมก็เริ่ม อ่า อะไรล่ะ ผมก็เคลียร์ fingerboard อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหน่อยเนาะ เนี่ยก็จะได้ผิวประมาณนี้นะครับ ส่วนเฟดผมก็เตรียมมาละ นี่ เฟดนะครับ เป็นสแตนเลสอ่าขนาดอะไรนะ สองจุดเก้า อ่ะ อ่า นะครับ สองจุดเก้า ก็หาซื้อได้ทั่วไปในแอปนะครับผม เป็นเฟดสแตนเลส อ่า โอเค ต่อกันเลย พอหลังจากที่เราทาบนะครับ ทาบแล้วก็ตัดได้ขนาดละนะครับ มันจะมีขาเฟดที่เลยออกมาอย่างนี้ เราก็จะมาดูครับ ผมก็จะ <coughs> เอามาทาบ ปึ๊บ แล้วก็เล็ง เราก็จะเห็นว่าตรงไหนที่มันเลยนะครับ แล้วก็เอาครีมตัวนี้มาตัด อื้อหือ นี่พอตัดปึ๊บ ตัวนี้มันก็จะแหว่งไปอย่างนี้ นี่ แต่ว่าอีกนิด นะครับ แล้วเราก็เอามาทาบอีกทีนึง เช็คดู มันก็พอลงได้แล้วแหละ โอเค คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีส่วนเกินของเฟดนะครับ นิดนึง เดี๋ยวตอนเราไปฝนเจียนะครับ ให้มัน ไม่ล้น <laughs> แบบนี้จะยากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเอาง่ายเลยอะ ลงทุกเฟดตัดให้นี่ใช้นี่ถูเนี่ย มันก็จะง่ายนะครับ แต่ผมอยากทำให้มันมันกลมมน เอาไปไหนละ อ่าก็จะได้กลมละเนี่ย ไม่เห็นไหม มันก็เริ่มกลมๆละ พอกลมแล้วรูปแล้วมันไม่คมแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะรู้สึก รู้สึกไม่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 คมละนะครับแต่ก็จะมีนิดหน่อยๆแล้วก็มาทำตรงนี้ต่อ แล้วก็มาปั่นอันนี้ต่อ ใส่วีนอนบูดนิดนึง แต่ที่จริงมันก็มีในผ้านี้เยอะครับผมทาไว้เยอะอยู่ นี่ มันก็จะได้เฟดที่ กลมมนเงาวิ้งอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ไม่บาดมือนะครับ ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เป็นอะไรที่ยาวนานเหลือเกินกว่าจะครบยี่สิบสี่เฟด นะครับอ่ะให้ดูเฟดที่หนึ่งเฟดที่หนึ่งผมก็ เหลา ฝนสกลมมนเลยนะครับ เรียบร้อย คือทำไม่ครบหมดแล้ว นะครับต้องทำทีละอันนะนี่ขั้นตอนนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับเหนื่อยพอสมควร เหนื่อยพอสมควรสมควรพัก <laughs> เหนื่อยพอสมควรครับสมควรพักนะครับอ่ะ วันนี้ก็กับการ เตรียมเฟดนะครับให้ครบยี่สิบสี่เฟดพันหนึ่งถึงหนึ่งถึงยี่สิบสี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะทำการ ตอกลงกาวนะครับผมทากาวให้เรียบร้อยแต่วันนี้พอแล้วเหนื่อยแล้วครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกับผม <laughs> เล่าเก่าๆนะวันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยกับการ เปลี่ยนเฟดกีตาร์เองนะครับผมนะ โอเคแต่ขออนุญาตไปพักแล้วครับเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ